สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่บ้านฝรั่งเศส Bella's Cuisine นะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมที่มีชื่อว่า Brookies กันค่ะ brookie นี่เขาก็เป็นลูกครึ่งนะคะ ระหว่าง brownie กับคุกกี้ค่ะ ตัวเนื้อ brownie ก็จะเป็นเนื้อ fudge หนึบๆเข้มข้นนะคะ ทานคู่กับ soft chocolate chip cookie ก็อร่อยลงตัวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำ brownie กันก่อนเลยนะคะ ส่วนผสมของ brownie ก็จะมีเนยจืด 80 กรัมค่ะ ดาร์กช็อกโกแลต 70% นะคะ 130 กรัมค่ะ กลิ่นวานิลา 2 ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา ผงโกโก้ 1 ช้อนโต๊ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 125 กรัม ไข่ไก่ 2 ฟอง น้ำตาลทราย 100 กรัมค่ะ เริ่มจากนำเนยผสมในช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็นำไปละลายในไมโครเวฟค่ะ ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ เอาออกมาคนทุกๆ 30 วินาทีค่ะ คนผสมให้ละลายเข้ากันดีนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นในอ่างผสมนะคะ ตีไข่ไก่กับน้ำตาลทรายให้เข้ากันด้วยตะกร้อมือค่ะ ตีไปเรื่อยๆจนกว่าสีไข่เขาจะอ่อนลงนะคะ พอสีเริ่มอ่อนลงแล้วนะคะ เติมกลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็ส่วนผสมเนยและช็อกโกแลตที่เราละลายเอาไว้เมื่อกี้นี้นะคะ เติมลงไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันนะคะ เติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ เกลือและผงโกโก้นะคะ คนส่วนผสมต่อให้เข้ากันค่ะ เราก็จะได้ส่วนผสม brownie ที่ข้นหนืดประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำไปเทใส่ถาดอบนะคะ ที่ปูกระดาษไขเอาไว้แล้วค่ะ วันนี้ใช้ถาดขนาด 8x10 นิ้วนะคะ เกลี่ยให้ทั่วๆเลยนะคะ พอเกลี่ยให้ทั่วแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ เราจะไปทำตัวคุกกี้กันค่ะ ส่วนผสมช็อกโกแลตชิพคุกกี้ของเราก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ 180 กรัมนะคะ ไข่ไก่ 1 ฟอง ดาร์กช็อกโกแลตชิพหรือจะใช้มิลค์ช็อกโกแลตชิพก็ได้ค่ะ 100 กรัมนะคะ น้ำตาลทรายแดง 40 กรัม เนยจืดละลาย 120 กรัม น้ำตาลทราย 40 กรัม เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา และกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ เริ่มจากนำเนยละลายนะคะ ผสมกับน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาวค่ะ ตีด้วยเครื่อง hand mixer นะคะ speed กลางๆค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายนะคะ เติมไข่ไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีนะคะ เราก็จะเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ เบกกิ้งโซดาและเกลือนะคะ คราวนี้เราจะตีด้วย speed ต่ำค่ะ ตีแค่เขาพอเข้ากันพอนะคะ ไม่ต้องผสมนานค่ะ เดี๋ยวคุกกี้จะเหนียวนะคะ จากนั้นปาดอ่างผสมค่ะ แล้วเราก็จะเติมช็อกโกแลตชิพลงไปนะคะ คนช็อกโกแลตชิพให้เข้ากับตัวคุกกี้นะคะ แล้วก็นำมาเกลี่ยลงบนตัว brownie ที่เราทำเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ค่อยๆตักทีละช้อนแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไปจนเต็มค่ะ กดเบาๆตรงหน้าขนมนิดนึงนะคะ ให้เขาเรียบๆค่ะ นำไปเข้าเตาอบอุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสนะคะ ไฟบนล่างค่ะ อบไปประมาณ 25-30 นาทีนะคะ หรือจนกว่าหน้าคุกกี้เขาจะเป็นสีน้ำตาลเหลืองสวยค่ะ พออบสุกแล้วก็พักให้เย็นบนตะแกรงค่ะ ประมาณ 45 นาทีนะคะ แล้วค่อยนำมาตัดเป็นชิ้นค่ะ โดยมีดคมๆนะคะ จะตัดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบเลยค่ะ เราก็จะได้ brookie แล้วนะคะ ตัวด้านล่างก็จะเป็น brownie เนื้อหนึบๆฉ่ำๆเข้มข้นแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นตัว soft chocolate chip cookie ค่ะ ทานคู่กับนมสดสักแก้วหนึ่งก็เข้ากันดีนะคะ Bon appétit ทานให้อร่อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ